นี่นะ
ครูต้องทำให้ไงถ้าช้าพวกเธอก็มาช้าเผื่อจะมาเอาเกล็ดออกเอาขี้ออกมันก็ช้า
ช่วงนี้มันปลามัน มันออกไข่หมดแล้วใช่ไหม
เออค่ะเอาไข่ออกหมดแล้ว
อืม
ไข่ก็ต้องเอาออกนะคะอ้าวตรงนั้นต้องใส่ถุงมือทุกคนนะคะแล้ว
ออกไข่หมดแล้วเนาะ ผมว่า
หูจักบีบบอกบีบขันย้าย
เออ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 บีบไข่
จีอ้อยไป มาสร้างแม่กันถ้าอ้อยจะบัดจะบัดจะบัด
เออ
ยังยัง
ซัด
แน่
ยัง
ล้าง
ยังมีรบกวนนะ
จับ กินแตกแล้ว
อันนี้อีกรอบหนึ่งป่ะครับ
ล้างจนสะอาดแล้ว
ล้าง สักสองน้ำ
ครับ
แช่ขนาด
เราก็นำปลามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง
เกี่ยวกับลูกปืน
ก่อนที่จะไปทุบแล้วก็หมักนะครับ ล้างรอบนี้เพื่อ
ลูกปืนไปยืดลูกปืนเจอตรงนี้
ตอนนี้ปลาเนื้อปลาก็เซ็ตตัวแล้วนะครับนี่
น้องน้องป้าไม่มีลูกปืนมือคอย
พร้อมที่จะหมักเป็นปลาส้มได้นะครับ สวยงามมากนะครับ
มีหน้าหลังอ่ะ
อ่า
เอาหนึ่ง
ครับล้างหลายๆน้ำจนกว่าจะสะอาด
รองเท้าสีชมพูอันเยอะ
มาปีหนึ่งทำงาน
วันนี้มีแต่สุภาพบุรุษเลยทำนะเนี่ย
วันนี้เราเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบรนด์ของนักศึกษา
อาจารย์รพุ่งกับ
ปวชปีหนึ่งสองสาม ของสวนเก้าตะวันนะครับ
อืม
ศูนย์การเรียนรู้สวนเก้าตะวัน
ตามให้มัน
ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมินะครับ
คนภาคคนภาค
สวยงามนะครับดูได้นะครับเนื้อเซ็ตตัวขาวไม่มีกลิ่นนะครับหอมกินได้เลยนะครับเนี่ย
ตัวใหญ่
จาก คุณครูอังสุมาลินนะครับทองแสน สอนดีมากเลยนะครับอันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ
แค่น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้ม
เป็นอาชีพได้นะครับเราสามารถไปต่อยอดให้กับพี่น้อง ชาวบ้านแล้วก็ในชุมชนเรา ได้มีความรู้แล้วก็เป็นอาชีพหารายได้เศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับ ปลาเลี้ยงกันเยอะนะครับ แต่การแปรรูปยังไม่มีองค์ความรู้นะครับก็ อาศัยศูนย์การเรียนรู้เก้าตะวันนะครับ ศูนย์เก้าตะวัน สวยงามหมักเกลือนะครับเช็ดตัวแล้วนะครับได้อาจจะไม่นานนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าเรา ทำให้
ครับรอบนึงครับ
เรียนรู้ให้เข้าใจ อันนี้เซ็ตตัวขึ้นนิดนึงนะครับ ตอนนี้รอบหลัง เดี๋ยวล้างล้างน้ำเกลือออกก่อนจะไปแช่น้ำซาวข้าวนะครับอันนี้เป็นขั้นตอน เริ่มต้นอยู่นะครับ
ก่อนครับก่อนครับแป๊บนึง
มีสองรอบนะครับ อือหือ เรา การเรียนรู้ก็ต้องให้เข้าใจ เข้าถึง คุณภาพก็จะได้ดีนะครับนี่ล้างให้สะอาดสักสองสามน้ำสองสามรอบนะครับ สวยงาม ขนาดตัวนี้ไม่นานนะครับเนื้อเซ็ตตัวดีมาก นะครับ เห็นได้ว่าเนื้อเซ็ตตัว ยังสดใสแจ๋วอยู่เลยเนื้อปลานะครับ นี่คือการหมักเกลือที่หมักหมักถึง แล้วก็ได้สูตรอย่างถูกต้องตาม ที่คุณครูสอนนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปหมักน้ำซาวข้าวต่อนะครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยแตกหมดแล้ว
เละแล้ว
มือจะแตกหมดแล้วเละแตกแล้ว
ได้มานั่งกันทุบเองว่า
มือขาดเลยเหรอน่ะ
ไอ้หัวจะทุบหลอกหัว
ก็จะทุบ
หัวก็ไม่ทุบ
โอ้ทุบตึกมาหลายตึกแล้ว
ใช้อารมณ์ค้างแต่เมื่อคืนนะ
ปฏินเรือกู
ตึกสีขอทุบหมด
งานจริง
ปกติถ้าหนูทำมันจะคลุกใส่กับข้าวใส่กับอะไรที่ตาม YouTube เขาบอกเนาะแบบแบบหนูเพิ่งรู้ว่า
เป็นคัดนอกคนผ่าน
แม่นคักแล้วเนาะ โอ้สุดยอดครับ
อันนี้ล้างน้ำเฉยๆเหรอ
เป็นความรู้ เป็นความรู้ที่เราไม่ได้
เดี๋ยวมันพอมันเป็นแล้วมันก็
ศึกษาด้วยตัวเองนะมารับรู้ด้วยตัวเองนะครับมารับรู้ด้วยตัวเองนะครับ
ใครไม่ชอบเปรี้ยวเยอะก็วันนี้ก็สะอาด
ที่สวนกตะวันเนอที่สวนตะวันนะครับ
ยัดใส่ท้องค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆครับ
เขาเรียกว่าปลาไข่ข้าวนะ
มาทำเองรู้เองนะครับ ทำเองรู้เองแล้วกัน
คุณครูครับผมไม่ชอบเปรี้ยวเยอะ
ทำเองรู้เองนะครับวันนี้ ถ้าใครมา วันนี้ พลาดโอกาสอย่างสูงเลยเลย
เดี๋ยวนับคนก่อน
เปรี้ยวนิดหวานหน่อย
คุณนับนับพี่น้องซิจะได้ใส่ถุง อันนั้นเราก็จะกินกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบเรียนมากเลยเนี่ย
สามสิบสี่สี่ถ้ารวม
เออสุดยอดจริง
ๆนับดูที่เซนดิเซนครบ ยิ่งนักใครรู้จักกินผักฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงไม่มีใครข่ม เกษตรลูกหล่อเลิศโลกไทยนิยมกินนมฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรักด้วย เกษตรรูปหล่อพ่อรวยไม่รักด้วยกินกล้วยฟรีๆ